เศษฟิล์มขาดแล้วก็เข้าไปอัดในม่านทำให้ชัตเตอร์เพี้ยนตัวนี้ไม่เพี้ยนตัวนี้พังเลยค้างตายเลยฮะ สวัสดีครับชมกล้องรุ่นยอดนิยมกันมาเยอะแล้วทีนี้มาดูของหายาก rare item ของสะสมของ classic เป็น classic collection นะครับตัวนี้ Canon II F สไตล์ Leica Copy นะครับยุคแรกๆของ Canon เนี่ยตอนที่ทำออกมาตัวแรกยังไม่ได้ใช้ชื่อ Canon ด้วยซ้ำไปเป็นสไตล์ Leica เนี่ยนะฮะ ยังใช้ชื่อว่า Kwanon K W A N O N Kwanon Kwanon แล้วก็คงจะ ออกเสียงยากก็เลยเอา Canon ดีกว่านะ II F เนี่ยออกมาปี หนึ่งเก้าห้าสาม หลังสงครามโลกครั้งที่สอง นิดหน่อยโลกของเราเนี่ยยังยังคงปะทุด้วยความหวาดระแวงด้วยสงครามอะไรอยู่นะ ช่วงนั้นเนี่ยทาง อเมริกาก็ไปตั้งฐานทัพกระจายอยู่ทั่วโลกเลยที่ไทยเราก็มีตั้งหลายแห่งนะที่ตาคลีนครสวรรค์ที่อุดรที่อู่ตะเภาอะไรนี่ก็มีมาตั้งฐานทัพในภูมิภาคแถวแถวบ้านเราเนี่ยมีหมดเลยทั้งฟิลิปปินส์ทั้งญี่ปุ่นอเมริกาทุ่มเทงบประมาณกับการตั้งฐานทัพใน แทบทุกประเทศทุกภูมิภาคเลยก็เลยเกิดการติดต่อสื่อสารกันก็มีร้านที่เป็นสวัสดิการของกองทัพมีการตั้งร้านพวกนี้ขึ้นมาเรียกว่าร้าน Post Exchange Post Exchange จริงๆวัตถุประสงค์ตามชื่อเขาคือใช้เป็นเหมือนไปรษณีย์นะเหมือนไปรษณีย์สื่อสารกับทางบ้านทางอะไรทางญาติพี่น้อง ต่อมา Post Exchange นี่ก็บริการทางด้านสินค้าด้วยอำนวยความสะดวกความสุขให้กับ ทหารแล้วก็บุคลากรในกองทัพเพราะไม่ใช่มีแค่ทหารอย่างเดียวแล้วจ้างคนท้องถิ่นจ้างอะไรต่ออะไรมาเป็นบุคลากรก็เลยสั่งของพวกนี้มาขาย สินค้าอย่างหนึ่งที่ขายดีมากคือกล้องถ่ายรูปกล้อง twin lens Yashica Flex กล้องอะไรพวกนี้มาจากยุค พี เอ็กซ์ นั้นเลยนะมาจากร้าน พี เอ็กซ์ ก็เรียกว่าร้าน พี เอ็กซ์ ที่ Canon จะมีตัว อักษรคำว่า E P อยู่ในสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดสีแดงเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ชื่อรุ่นนะไปเห็นตรงนี้ไม่ใช่ Canon อี พี Canon อี พี ไม่ใช่ไม่มี ถ้าชื่อรุ่นเขาจะเป็นรุ่น II F นะครับคำว่า อี พี เนี่ยมาจาก E นี่คือ Export ส่งออกนะส่งออกไม่ได้จำหน่ายในญี่ปุ่นนะส่งออก P ก็คือส่งไปยังร้าน พี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ Store ของ ยู เอส Army Post Exchange ในสมัยนั้นเนี่ยดังมากของมาจาก พี เอ็กซ์ คนไทยที่ไปทำงานอยู่ในฐานทัพก็มีสิทธิ์ซื้อนะครับมีสิทธิ์ซื้อซื้อหาของใน พี เอ็กซ์ ได้เหมือนกันยุคนั้นเกิดเศรษฐีสงครามเยอะนะคนที่หัวดีหัวไวรู้จักทำมาหากินกับค่ายทหารกับกองทัพร่ำรวยกันไปเป็นเศรษฐีกันเยอะตอนนั้นโอ้อายุมากับผมตั้งเก้าปีนะเนี่ยเกิดไม่ทันเลยข้อมูลบางอย่างเนี่ยผมก็สืบค้นมาประสบการณ์จากการซ่อมอะไรก็มีบ้างถ้ามีอะไรตกหล่นไปบ้างก็ต้อง ขออภัยรบกวนช่วย คอมเมนต์เพิ่มเติมไว้ให้นิดหนึ่ง จะได้รู้ด้วย <laughs> เพราะว่าบางอย่างไม่รู้จริงๆ ตัวนี้เป็นกล้องกลไกล้วนนะฮะ ควานอน เอ่อ Canon ไม่ใช่ควานอน Canon II F เอาเรื่องสเปคก่อน speed มีตั้งแต่ หนึ่ง วินาทีถึง หนึ่งส่วนห้าร้อย วินาทีนะ มีชัตเตอร์ B และมีชัตเตอร์ T ด้วย การปรับตั้ง speed ชัตเตอร์เนี่ยเขาจะตั้ง สอง แกน ที่แกนบนเนี่ยปรับที่แกนม่านโดยตรงเลย เวลาจะตั้งชัตเตอร์ต้องขึ้นชัตเตอร์ก่อนแล้วถึงจะหมุนปุ่มนี้ได้ ยกขึ้นมาแล้วบิด อันนี้ที่ B นะฮะ B ก็คือเปิดค้าง แล้วจะมีสีแดงเนี่ยเขียนว่า ยี่สิบห้าถึงหนึ่ง ยี่สิบห้าขีดหนึ่ง speed ตั้งแต่ หนึ่งส่วนยี่สิบห้า ถึง หนึ่ง วินาทีเนี่ยให้ ปรับไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วมาปรับแกนที่สองตัวนี้อีกทีหนึ่งตั้งแต่ หนึ่งส่วนยี่สิบห้า หนึ่งส่วนแปด หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสอง หนึ่ง วินาที แล้วก็มีชัตเตอร์ T T นี่คือการเปิดชัตเตอร์ค้างแบบนี้ กดแล้วมันจะเปิดค้างโดยที่ไม่ต้องใช้สายลั่นชัตเตอร์นะครับ จะเปิดค้างกี่วินาทีก็ได้ พอใจแล้วก็ บิดตรงนี้มา ที่ตำแหน่งหนึ่งหรือตำแหน่งไหนก็ได้ ถัดมามันก็จะเป็นการปิด แต่ถ้าอยากใช้สายลั่นก็ใช้ได้นะครับ เห็นตรงปุ่มกดชัตเตอร์เนี่ยไม่มีที่เสียบเข็ม ไม่มีรูเป็นเกลียวเหมือนกับรุ่น หลังๆ ไม่ต้องตกใจฮะ ไปหาสายลั่นชัตเตอร์แบบนี้แบบเกลียวครอบนะ อันนี้ที่ตัวอย่างนี้ที่ผมให้ดูเป็นของนิคอน แต่ผมไม่มีของยี่ห้ออื่นนะครับ ก็ใช้แต่นิคอนมา มันจะเป็นเกลียวเป็นเกลียวอย่างเงี้ยนะครับ ครอบลงไปแล้วก็หมุนเข้าไป ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะใช้สายลั่นนั่นก็ต้องตั้งในที่ที่ speed B แล้วเวลาจะตั้ง speed ชัตเตอร์เนี่ยต้องขึ้นชัตเตอร์ก่อน ไม่งั้นตั้งไม่ได้ มันจะไม่ตรงนะ มันจะเป็นตำแหน่งมันจะเพี้ยนไปไหนต่อไหนก็ไม่รู้ แล้วก็ตั้งที่ B ตั้งที่ B แล้วก็ใช้สายลั่นชัตเตอร์ลั่นได้ แบบนี้นะครับ ม่านจะเปิดเห็นไหมฮะ ปิด ก็พอหาซื้อได้นะครับ ไม่ยาก ตัวนี้เนี่ยใช้ แอล ที เอ็ม หรือ Leica Trade Mount หรือ Mount M สามสิบเก้า ก็คือเกลียวนี่ขนาด สามสิบเก้า มอมอ เขาเรียกว่า แอล ที เอ็ม นะ แอล ที เอ็ม ย่อมาจาก Leica Trade Mount ก็เป็นมาตรฐานที่ยอมรับกันทั่วโลกของ Leica นั่นแหละ ตอนนั้นก็ออกมาเป็นแบบสไตล์นี้หมดเลย Leica เขาได้รับความนิยมมาก สรุปว่า speed B หนึ่งส่วนสี่สิบ หกสิบ หนึ่งส่วนร้อย หนึ่งส่วนสองร้อย หนึ่งส่วนห้าร้อย จะอยู่ตรงนี้ จะอยู่ที่ dial ตัวนี้ ถ้า หนึ่งส่วนยี่สิบห้า ลงไปจนถึง หนึ่ง วินาทีก็จะอยู่ที่ ต้องมาปรับที่ข้างล่างนี้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวควบคุม ต้องมี สอง ชุดนะครับ ตัวนี้มี rangefinder มีเครื่องหาระยะ แต่ว่าโอ้โหถ่ายให้ดูยากมาก เพราะว่าช่องมองเขารูเข็มมากเลย ลำบากมาก ตรงนี้ไม่ใช่ hot shoe นะครับ เป็น cold shoe ธรรมดาแล้วนะ hot shoe ยังไม่มี หนึ่งเก้าห้า ห้าสาม ตัวนี้ช่องมองภาพขยายได้ F นี่คือระยะ full ปกติ คูณหนึ่งคูณ หนึ่งจุดห้า มันก็จะขยายคล้ายๆเป็นซูมให้เรามองโฟกัสได้ชัดขึ้นเท่านั้นเอง ไม่ได้ซูมภาพจริงๆนะ แค่ปรับช่องมองให้เราถนัดขึ้น ตั้ง rangefinder เองได้นะฮะ ตัวตัวนี้ ใช้ปากคีบหรือใช้ คีบเนี่ยไขตรงนี้นะครับ จะเป็นงานตั้งแกน ขึ้นลงแนวตั้ง ตัวนี้แต่ไม่ใช่ตั้งตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นสกรูเป็น cover screw เฉยๆ ต้องถอด cover screw ตัวนี้แล้วข้างในจะมี สกรูอีกตัวหนึ่งสำหรับปรับแนวนอน ปรับภาพ เหลื่อมแนวนอนนะฮะ ก็จะมีสองตัว เดี๋ยวตั้งเล่นแล้วก็มีโอกาสเละเทะเหมือนกัน อันนี้คือปุ่ม รีวายเวลาถ่ายหมดแล้วก็ดันมาที่ตัว R กรอบฟิล์ม กรอบฟิล์มก็ดึงตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็หมุนเหมือนกับก้านกรอบฟิล์มเหมือนกับสมัยเนี้ยสมัยกล้องหลังๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าไม่มีไม่มีเป็น crank ให้เราปั่นได้ง่ายๆ ยกขึ้นมาแล้วหมุนไปเรื่อยๆใจเย็นๆครับ กล้อง classic พวกนี้ต้องอดทน ใช้เสร็จแล้วก็เก็บลงไป มีตั้ง เอ เอส เอ ฟิล์มเป็น memo เฉยๆ เพราะว่าไม่มีเครื่องวัดแสงในตัว อันนี้เวลารีวายเสร็จแล้วต้องอย่าลืมก็เอาโยกคันนี้กลับมา ไม่งั้นถ่ายใหม่ไม่ได้ เคาน์เตอร์ฟิล์มก็ไม่ reset เวลาใส่ฟิล์มแล้วต้องทำให้เป็น นิสัยประจำคือตั้งตั้งเอง ตั้งไว้ที่ศูนย์ จะมีปุ่มให้เราหมุนมา เลขศูนย์ตรงกับ mark เพราะตรงนี้นะครับหมุนไปมันก็จะขึ้นไปที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ไล่ไปจนถึงสามสิบหกลูก ถ้าใช้ฟิล์มตัดเอง ฟิล์มโหลดเองอาจจะได้ถึง สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ อะไรก็ว่าไป ผมเอาตัวนี้มาให้ดูเพราะว่ามีกรณีศึกษามาเดือนนี้สองตัวเลย Leica เอ็ม ห้า ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่ง เศษฟิล์มขาดแล้วก็เข้าไปอัดในม่านทำให้ชัตเตอร์เพี้ยนตัวนี้ไม่เพี้ยนตัวนี้พังเลยค้างตายเลยฮะ ตัว เอ็ม ห้า นั้นแค่ชัตเตอร์เพี้ยน ตัวนี้ไม่มีฝาหลังนะ ฝาท้ายเป็น bottom แบบนี้ หมุนลูกศรมาที่ตำแหน่ง open แบบนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้น อันนี้จะมีล็อก ฝาหลังเนี่ยเปิดไม่ได้ เปิดได้แค่นี้ในชื่อรุ่นเขาอยู่ตรงนี้นะโมเดล II F แล้วเขาก็จะมี warning plate อยู่ตรงนี้ เวลาจะใส่ฟิล์มเนี่ยให้เรา ปาดหัวฟิล์ม ปกติหัวฟิล์มเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ มันจะปาดมาให้แค่ประมาณห้าเซน แต่ว่าตัวนี้ก็ให้เราปาดหัวฟิล์มประมาณสี่นิ้วหรือประมาณสิบเซนเลย ถึงขอบฟิล์มเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปาดเพิ่ม ถ้าไม่ปาดเพิ่ม ตามรูปเขามันจะเป็นยังไงเกิดขึ้น อ่ะ เวลาจะใส่ใส่ยังไง เอางี้ก่อนเลยกว่าใส่ยังไง ต้องเอาฟิล์ม spool หรือล้อเก็บฟิล์มตัวนี้ออกมาก่อน เขาจะมีที่ให้เราดึง มันก็ดึงไม่ออกใช่ไหม แต่ว่าถ้า เราดัน หมุนตัวนี้นิดนึงมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็หยิบตัวนี้ แล้วก็ดึงออกมาเลย ไอ้ตัวนี้ห้ามหาย หาซื้อยากเลยนะ หาซื้อยากกว่าซื้อกล้องอีก ถ้าเราไม่ปาด เราใส่ไปอย่างนี้เลยเนี่ยเขาจะมีลูกศรอย่างนี้นะ ยัดปลายฟิล์มเข้าไปในลูกศรอย่างนี้ เสร็จแล้ว drop in drop in ก็คือหย่อน กลัดฟิล์มลงไป ไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่ตรงช่วงที่ไม่ได้ปาดเนี่ยมันจะลงไปยันกับกลไก ข้างใน นะ ทำให้ ใส่ลงไปยังไงก็ไม่ได้นะฮะฟิล์มจะไม่เดินจะไม่เข้าตำแหน่งผมก็ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้เห็นเนาะ เดินฟิล์มไม่ได้แล้วก็ทำให้ไปขัดทำให้ตรงเนี้ยไอ้เฟืองเฟืองหนามหนามเตยตัวเนี้ยไปกินกับขอบฟิล์มเกิดเป็นเศษฟิล์มร่วงหล่นเข้าไปอัดอยู่ในม่านเขาก็เลยแนะนำของไลก้าก็เป็นนะต้องปาดอย่างนี้ ปาดยาวๆประมาณสิบเซนหรือว่าเอาให้ชัวร์เนี่ยท่านนับ ร่องหนามเตยเอาเลย ยี่สิบร่องหนามเตยได้แน่นอน อันนี้ผมปาดปาดเกินยี่สิบไปหน่อยไอ้ตรงขาดนี่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในส่วนที่ใช้ ใช้เริ่มใช้สตาร์ท พอปาดแบบนี้แล้วก็ง่ายละเอานี้เสียบเข้าไปตามลูกศรนี้ ทีนี้พอมีช่วงปาดตรงนี้มันจะมาสุดตรงนี้พอดีเห็นไหม จะมาสุดตรงกลักฟิล์มพอดีมันก็จะไม่ไปยันกับตัวชุดเฟือง ที่อยู่ด้านด้านบนด้านบนเนี้ยได้แล้วไม่ติดอะไรละ แล้วก็ล็อกตัวนี้แล้วทีนี้พอเดินฟิล์มก็เดินได้นะสังเกตดูตรงนี้จะหมุนตามแล้วนะครับ ตัวนี้หมุนตามแล้วนะ ดูที่ตัวบนนี้ก็ได้ถ้ากลัวยากตัวบนนี่มันก็จะหมุนตามแบบนี้นะครับ เห็นไหมตัวนี้หมุนตามแล้ว ถ้าอย่างนี้ฟิล์มเข้าแน่นอนอย่าไปดูตัวนี้นะตัวนี้มันหมุนอยู่แล้วมีฟิล์มหรือไม่มีฟิล์มมันก็หมุนนะครับมั่นใจแล้วก็ปิดฝาได้เลยจริงๆปิดได้ตั้งแต่ตอนใส่ไปทีแรกแล้วแต่ว่าอันนี้ผมหมุนให้ดูเฉย แล้วก็ close มาทางนี้ขึ้นชัตเตอร์ก่อนทีหนึ่งแล้วก็ตั้งเคาน์เตอร์ฟิล์มที่ตำแหน่งเริ่มต้นคือที่ศูนย์ ก็ถ่ายไปนี่ speed หนึ่งวินาทีเอา speed สอง หนึ่งส่วนสองเป็นหนึ่งส่วนสี่ ตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้วไม่ได้มาซ่อมไปคุยไปให้ดูเพราะว่าใช้สมาธิ ค่อนข้างเยอะนิดนึงก็เลยเอามา ประมวลผลให้ดูแบบนี้แล้วกันจริงๆซ่อมมันไม่มีอะไรยุ่งยากมากหรอกแต่ว่ามันต้องใช้ สมาธินิดนึงยุคนั้นนะนะหนึ่งเก้าห้าสามก็ได้แค่นี้ก็ถือว่า เก่งแล้วนะญี่ปุ่นช่วงที่เพิ่งจะเสร็จจากสงครามโลกมาใหม่ๆแล้วก็บอบช้ำมาพอสมควรทำของพวกนี้ออกมาขายได้ถือว่า คารวะเลยครับยอมรับว่าเขาแจ๋วจริงม่านก็เป็นม่านผ้านะครับสองใบเคลื่อนตัวตามแนวนอนบางอย่างผมก็ไม่รู้นะมันใช้ทำอะไรตัวเนี้ยข้างๆเนี่ยผมไม่ว่าติดอะไรน่าจะติดแฟลชมั้งมันเป็นเป็นกรูฟเป็นร่องสำหรับยึดอยู่อย่างเงี้ยนะ น่าจะติดอ c เซสซอรี่หรือติดอะไรบางอย่าง หมุนไปเรื่อยๆแต่ว่าเราไม่ได้หมุนเราไม่ได้ถ่ายตลอดนะก็ไม่เมื่อยหรอกครับแต่อย่างผมว่ากดให้ท่านดูเงี้ยผมเมื่อยเมื่อยแขนละเพราะว่ามัน ต่อเนื่องไงแต่เวลาเราถ่ายจริงเราไม่ต่อเนื่องขนาดนี้เวลาหมดแล้วก็ ดัน ที่ตัว R นะดันมาตำแหน่งตัว R แล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็หมุน หมุนมาหมุนมาเรื่อยๆ น้ำหนักมันจะรู้เลยฮะว่ามีฟิล์มหรือหลุดจาก spool มาแล้วนะ อ่ะหลุดแล้วเบาแล้ว ผมไม่กรอหมดนะเดี๋ยวขี้เกียจดึงหัวอ่ะ เปิด แล้วก็ยก กลับฟิล์มออกมาส่งล้างได้เลย ก็ถอดออกมาแล้วก็ถ้าจะให้ดีควรจะดูว่ามีเศษฟิล์มมีอะไรไหมแต่ปกติถ้าใส่ถูกไม่มีไม่มีเศษฟิล์มร่วงไม่เพราะว่ามันจะไม่ ไม่กัดไม่กินฟิล์มเฟืองมันจะไม่กัดฟิล์มนะครับตัวนี้เนี่ยพอเสร็จแล้วถ้าเราลืม ดันกลับมาที่ A เนี่ยมันจะหมุนฟรีอยู่อย่างเงี้ยไม่ไป ต้องกลับมาที่ A ก่อนแล้วก็ ถึงจะเริ่มใหม่ได้แต่ใช้ยากไหมคนสมัยนั้นเขาก็โอเคนะเพราะว่ามันไม่มี ง่ายกว่านี้แล้วถ้าเป็นสมัยนี้ก็ยังมีคนใช้อยู่นะถ้าผมมีนะผมก็คงไม่ได้เอาไปใช้ เก็บไว้ spool นี่อย่าลืมนะครับหาซื้อยากมากตัวนี้มี rangefinder นะถ้าเอาเลนส์ใส่เข้าไปเลนส์รุ่นที่เขามีระบบโฟกัสกลไกมันก็จะไปดันตัวนี้ทำให้กรอบ สีเหลืองมันทับซ้อนกันข้างในสเปค ไม่มีอะไรมากนะมีแค่นี้แหละเป็นแค่ห้องเก็บฟิล์มที่ปรับความเร็วชัตเตอร์ได้เท่านั้นเองยุคแรกๆอาจจะมองว่าเป็นงานก๊อปปี้งานเลียนแบบก็ทำได้ ทำได้ดี รุ่นไหนที่ต้องปาดหัวฟิล์มบ้างเนี่ยเขามักจะมีตัว warning plate ตัวเนี้ยเตือนมาให้เราทราบอยู่แล้วก็ตามเนี้ยเขามีเหตุผลตามเนี้ยว่าถ้าไม่ไม่ทำอย่างเขาเนี่ยใส่เข้าไปแล้วแล้วมันจะไปยันกับกลไกข้างในทำให้ฟิล์มไม่เดินเอาไปถ่ายจริงๆก็ปาดจากบ้านไปเลยให้เรียบร้อยหรือถ้าไม่ปาดจากบ้านไปท่านก็ต้องมี อุปกรณ์พวกนี้พก ติดกระเป๋ากล้องไปเนาะผมก็ใช้อย่างเงี้ยนะครับมีติดอยู่ ปึ๊บมาขี้เกียจปาดไปเพราะไม่รู้ว่าเออทำไปแล้วเดี๋ยวไม่ได้ใช้กับกล้องนี้ตลอดอะไรเงี้ยเผื่อเอาฟิล์มมา ใช้กับกล้องธรรมดาแต่ว่าถึงจะปาดไปแบบนี้แล้วก็ยังเอามาใช้กับกล้องธรรมดาก็ใช้ได้ปกตินะฮะก็ไม่ไม่เป็นไรเพียงแต่อาจจะเสียหัวฟิล์มไปเฟรมหนึ่งอะไรเงี้ยเสียดายฟิล์มแพงตอนนี้คุยกันเล่นๆนะครับจริงๆจะไม่ทำคลิปนี้ออกมาด้วยซ้ำไปแต่ว่าเห็นเดือนนี้มาเคสนี้สองเคสแล้วผมก็ถ่ายรูป โพสต์ใน Facebook ไปมีเศษฟิล์มที่เข้าไปอัดในในชุดแกนม่าน แล้วก็ถ่าย รูปลงใน Facebook ไปให้ดูกัน ก็มีคนถามเข้ามากันหลายท่านเลยเหมือนกันรวมทั้งท่านเจ้าของตัวนี้ด้วยบอกว่า เอ่อไม่เป็นเหมือนกันได้มาแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะ ใส่ฟิล์มถูกไหมจะทำยังไงจะใช้เป็นไหมอะไรก็เลยไหนๆก็ทำให้ดูไปเลยแล้วกัน รีวิวไปในตัวเลยก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เป็นนักช็อปนักเดินหากล้องเก่าด้วยนะครับไปเจอที่ไหนก็จะได้ รู้ว่ามันจะต้องปรับชัตเตอร์จะต้องลองจะต้อง test ยังไงและที่ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องมั่นใจว่ามีไอ้เจ้า เจ้าฟิล์ม spool ตัวนี้นะ เขี่ยนิดเดียวนะครับเขี่ยย้อนทวนเข็มนาฬิกากลับมานิดนึงเนี่ยปกติมันจะอยู่อย่างนี้นะกดลงไปแล้วดันทวนเข็มนาฬิกามานิดหนึ่งแล้วมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ดึงออกมาได้เลย เวลาใส่ก็ กดลงไปแล้วก็ตัวนี้มันก็จะ บิดตามเข็มนาฬิกาให้มันล็อกแบบนี้แค่นั้นก็อยู่แล้วจะว่าซับซ้อนก็ไม่ซับซ้อนมากตามยุคสมัยนะครับสมัยนั้นเขา โคลนนิ่งก๊อปปี้มามันก็จะได้ประมาณนี้ซื้อขายกันในสภาพสวยๆนี่ก็ราคาไม่เบาเหมือนกันเผื่อไปเจอที่ไหนก็จะได้ เช็คเป็นจะได้กล้าหยิบกล้าจับกล้าลองขอบคุณทุกท่านที่ติดตามถ้ามีข้อคิดเห็นอะไรก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ ในหลายๆอย่างของของกล้องพวกนี้เหมือนกัน บางท่านเคยเล่นมาก่อนเคยเล่นมาเยอะแล้วก็อาจจะทราบนะครับผมเองก็อาศัยสืบค้นเอาเหมือนกันมีตัวจริงที่อยู่ในมือนี่ก็ทำให้ดูเท่าที่จะรู้เท่าที่จะทำได้รบกวนช่วยกด Subscribe แล้วก็ช่วยติดตามเพจของ FixCamera ด้วยครับสวัสดีครับ